ลุงแม่ทัพไปไหนมาไหน กินฟรีตลอดทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายนะ เจ้าของร้านบอกว่าไม่ต้องจ่าย เกรงใจจริงๆมันได้รับเกียรติจริงๆนะแม้ว่าตัวเองเงินก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อุดมการณ์ความรักชาติ และมุ่งมั่นทำเพื่อส่วนรวม มันทำให้ลุงแม่ทัพยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ อย่างมีเกียรติ มีค่าของความเป็นคน นี่มีอะไรแม่ทัพ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรครับ ลูกสิบตำรวจเอกคนหนึ่ง นามสกุลก็แบบนี้แหละ ชื่อก็โบราณ แต่เกียรติศักดิ์ศรีของเรานี่คือ ความจริงใจต่อประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็ ต้องอยู่กับ ลูกน้องใน ภาวะวิกฤตทุกที่ ตายก็ตายพร้อมลูกน้อง เป็นผู้การทหารพราน ปัตตานี2 ปี บอกกับครอบครัวไว้ว่า ถ้าเป็นอะไรไปให้พาลูกเมียมาอยู่ที่นี่เมียให้พาลูกมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ สร้างให้แล้ว ไม่ต้องห่วง ถ้าไม่ได้กลับมา คิดอยู่แค่นั้น ไม่ต้องไปอยู่บ้านหลวงเพราะว่าเขาจะไล่ออกเมื่อไหร่ไม่ทราบ แต่มันไม่ตายไง ก็กลับมาอยู่ตรงนี้มายืนตรงนี้ครับ ครับ เพราะว่า เราไปทำงาน ไปทำให้พี่น้องประชาชน รักกันทั้งพี่น้องพุทธมุสลิม ให้คนไทยรักกัน มันก็เสี่ยง ที่ข้าศึก จะต้องทำร้ายคนเหล่านี้เพราะไปทำให้คนรักกันไม่ใช่วิถีของเขา มันพร้อมที่จะโดน เราต้องออก ทุกวันไปพบพี่น้อง อย่างนี้เป็นต้น เกียรติยศและศักดิ์ศรีเนี่ยมันทำให้ติดตัว น้องๆทั้งหลาย ติดตัวลุงแม่ทัพ แม้กระทั่งเหตุการณ์ไทยกัมพูชาไทยเขมรนี่ก็ตาม ลุงแม่ทัพพร้อมปะทะทันทีถ้ามีกลิ่นไม่ดี เพื่อปกป้องอธิปไตยศักดิ์ศรีของ คนไทยที่นั่งอยู่ตรงนี้ ศักดิ์ศรีของผู้ท่านเนี่ยแม่ทัพแบกไป ทำเพื่อคนไทย ไม่ได้คิดอย่างอื่นไม่ได้คิดว่าจะไปทะเลาะกับท่านใดทั้งสิ้น ก็แผนที่มันอยู่ตรงนี้แล้วพวกมึงเสือกเข้ามาข้างในกูได้ยังไง ออกไปเท่านั้นแล้วคุณมาอยู่แล้วคุณถือปืนใช่ไหมครับ แล้วมาอยู่นี่ถือปืนมาอยู่ด้วย ไม่ใช่มาอยู่ด้วยความสุภาพไม่ใช่ เอ้าแสดงว่า พวกมึงมายึดพื้นที่กูนี่หว่า แล้วข้าพเจ้าเป็นทหารเป็นแม่ทัพ รู้สึกผิด อายเหลือเกิน ผมเป็นแม่ทัพผมอายเหลือเกิน ผมทำทันทีถ้ามีโอกาส แต่การทำจะต้องมีความเหมาะสมห้วงเวลา มันมีสภาพแวดล้อมหลายอย่าง และพวกเราก็ได้ทำกันแล้ว ห้วงหนึ่ง ผมก็ฝากพี่ๆน้องๆหลายๆว่า ให้ทำอีกถ้ามีโอกาส พี่เกษียณไปก่อน ฝากน้องๆสู้ต่อนะ นี่ครับก็คือความยืนหยัด ที่ให้ลุงแม่ทัพอยู่ทุกวันนี้อะไรก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้วยการกระทำ อย่าไปพูดแต่ปาก ทำ แล้วคนอื่นเขาจะเห็นเอง ไม่เคยไปบอกหรอกว่า แม่ทัพดีงุ่นอย่างนี้ ก็อยู่อย่างนี้แหละพี่น้องเขาก็เห็นเอง เขาเห็นเองคนไทย มาหาลุงแม่ทัพกุ้งเขาเห็นเอง นั่งรถไฟจากใต้มาเช้าที่กรุงเทพเพื่อจะมาหา มีกับข้าวมาถุงหนึ่งเพื่อมาหาแม่ทัพกุ้ง ก็เขาเห็น มันหายากเลยคนแบบนี้ในประเทศไทย ผมว่าไม่ยากนะครับ พวกเราช่วยกันแล้วก็ หาคนเยอะๆหนึ่งในนั้นก็คือพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ได้ช่วยกัน ในหลวงท่านพูดอยู่เสมอ อย่าให้คนไม่ดีมาเป็นใหญ่ คำว่าเป็นใหญ่ก็คือปกครองในทุกระดับ เพราะเขาจะ มาทำในสิ่งไม่ดีให้กับคนส่วนรวม ก็หน้าที่พวกเรานี่ไง ไม่ใช่ว่าท่านที่ทำหน้าที่อยู่ทุกวันนี้ไม่ดีนะ หมายความว่าถ้ามีโอกาสพวกเรา ลองดูต่อไปเราจะทำอย่างไรช่วยกัน ครับ